สวัสดีครับ ผมเชษสิทธิ์นะครับจากทีมงาน POS POS นะครับหรือ POSPOS นะครับ co ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของ Inventory นะครับหรือระบบคลังสินค้านะครับใน Odoo ก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบการขายไปละหรือ part ของเซลล์นะครับซึ่งระบบการขายเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะก็เรียกว่าใช้ในการทำธุรกิจนะครับว่าลูกค้ามีการสั่งออเดอร์เข้ามานะครับแต่ว่าเมื่อสินค้าเนี่ยเราเริ่มมีจำนวนเยอะมากขึ้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องมีการจัดการเกี่ยวเรื่องของการสต็อกสินค้า แล้วก็มีการแยกทีมนะครับหรือแยกแผนก เพื่อจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสินค้า เช่น ทีมในการรับสินค้านะครับซึ่งเราจะมีการสั่งซื้อสินค้าจำนวนมากๆมาสต็อกเอาไว้ เราก็ต้องมีทีมที่ใช้ในการระบุว่าวันนี้เนี่ยจะมีสินค้าเข้ามานะ ต้องเตรียมทีมงานหรือคนงานมาทำการเขาเรียกว่าเช็คนะครับสินค้าที่รับมอบเข้ามาว่าครบไม่ครบยังไงนะครับ แล้วก็บางทีเรามีเขาเรียกว่า warehouse หรือ store ที่เอาไว้เก็บสินค้าหลากหลาย site นะครับ เช่น site ในกรุงเทพ site ใน ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีความต้องการในการเขาเรียกว่า transfer ตัวสต็อกสินค้าระหว่าง warehouse เพราะว่าเนื่องจากว่าเอ้ยของในกรุงเทพขาดนะ ช่วยส่งของจาก warehouse ที่สมุทรปราการมาให้หน่อยนะครับ นี่คืองานที่เกิดขึ้นในพวก inventory นะครับแล้วก็ถัดมาคืออย่างเช่น วันนี้เรามีของต้อง ship นะครับนึกนึกภาพว่าถ้าเกิดทีมเซลล์เนี่ยเขาก็จะไม่สนเลยว่าเอ้ยจะต้อง ship ยังไงของเก็บไว้ที่ไหนต่อมาแต่ทีม Inventory หรือทีมคลังสินค้าเนี่ยก็จะต้องรู้งานว่าวันนี้เนี่ยมีของที่ต้อง ship ไหมนะครับจากที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะต้องทำการมาที่แอปที่ชื่อ Inventory ก่อนนะครับแล้วก็มันก็จะมีการ์ดให้เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นการ์ดที่ชื่อว่า internal transfer นะครับตัวนี้จะอารมณ์เหมือนกับเอาไว้ทำการ track การ move ของตัวสินค้า ซึ่งเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องรายละเอียดกันนะครับ มันจะเกี่ยวเรื่องของ location แล้วก็เรื่องของ warehouse ในกรณีที่ระบบเราใหญ่นะครับ ก็คือมี warehouse มากกว่าหนึ่ง warehouse นะครับ ก็เอาละ <coughs> ในกรณีนี้ครับเราจะมาพูดแค่ receipt ก่อนนะครับ receipt ก็คือเป็นเมนูที่พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำการโชว์รายการสินค้านะครับ ที่เขาเรียกว่าเราอ่ะจะต้องทำการเขาเรียกว่าตรวจตรวจรับนะครับ ก็คือเป็นงานบริษัทเราสมมติบริษัทผมเนี่ยเป็น POS จุดต่อมา ผมก็ต้องมีการสต็อกพวกเครื่อง POS เครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์สติ๊กเกอร์นะครับสแกนเนอร์ผมก็ต้องมีการสั่งซื้อจากทาง vendor ผมเข้ามา แน่นอนครับกับพนักงานก็ต้องทำการเขาเรียกว่ามาตรวจสอบว่าเออวันนี้เนี่ยนะครับมีของที่ต้องรับกี่ชิ้นนะครับ แล้วก็รายการสินค้าต้องรับกี่ชิ้นนะครับ ก็นั่นคืองาน ตรงนี้จะสามารถเข้ามาได้มันจะมีปุ่มที่ชื่อ validate เพื่อใช้ในการเช็คว่าเออเฮ้ยของเนี่ยมันครบตามที่กำหนดไหมถ้าครบก็คือกด validate ว่าผ่านนะครับ ก็คือเหมือนกับง่ายๆคือของนำเข้าสต็อกละก็จะส่งผลทำให้ระบบเขาเรียกว่าจำนวนสินค้านะครับที่มันมีในสต็อกมันเพิ่มขึ้นนะครับ เอาละแน่นอนครับ เดี๋ยวบางคนบอกไม่เห็นภาพมันจะเพิ่มยังไง เดี๋ยวผมต้องแยกคลิปครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะพูดให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนว่าเออมันคืออย่างนี้นะครับอ่าคราวนี้ถัดมาต่อนะครับอ่ากรณี delivery คืออะไร ก็คือเพื่อของที่คุณต้องส่ง นะครับ ก็ในกรณีนี้คือเช่นเซลล์เนี่ยเขาได้ออเดอร์แล้วคือลูกค้าเนี่ยกด confirm แล้วจากในเคสที่แล้วเนี่ยก็ส่งผลทำให้มันเหมือนกับมีงานที่จะบอกว่าเออคุณต้องมีการส่งสินค้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการว่าวันนี้เนี่ยคุณมีสินค้าอะไรที่ต้องส่งมั่งนะครับ ก็จะมีทั้งวันนี้พรุ่งนี้แหละ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะฟิลเตอร์นะครับว่าจะเป็นเขาเรียกว่าตัวไหนมันก็สามารถฟิลเตอร์ว่าเออเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยที่พร้อมส่งนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ ready คือของมีสต็อกแล้วก็พร้อมส่ง แล้วคุณจะฟิลเตอร์เป็นลักษณะ today ก็ได้นะครับ ก็มองหา today นะครับที่จะส่ง ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำการเขาเรียกว่าจำลองให้ดูว่าเเมื่อ order confirm แล้วมันจะปรากฏที่นี่ยังไงนะครับ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูล demo นะครับ เอาล่ะ ถัดมาต่อครับไอเมนู inventory เนี่ยบางคนบอกเอ้ย มันมาได้ไงผมหาไม่เจอนะครับ เราก็ต้องกดไปที่ตรงบริเวณแอปก่อนนะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำการกดติดตั้ง Inventory ซึ่งมันเป็นแอปฟรีนะครับ ก็หมายว่ามันเป็น core application ของทาง Odoo เราสามารถลงมาได้อยู่แล้วนะครับ ก็กดลงเข้าไป มันถึงจะปรากฏเมนูที่ชื่อ Inventory ให้เราดูนะครับ เอาล่ะ คราวนี้คำถามถัดมาคือ เอ๊ะแล้วสินค้าเราจะสร้างยังไงล่ะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ย คุณสามารถสร้างสินค้าจากหลายแอปได้ครับ เพราะว่ามันมองว่าไอ้ตัว Product หรือสินค้าเนี่ยมันเป็นโมยูนะครับ ซึ่งแต่ละแอปเนี่ยสามารถ integrate เจ้าตัวไอ้ตัว Product Module เข้ามาในระบบได้นะครับ อย่างเช่นในเคสเนี่ยผมมาที่ตรง Product แล้วก็เลือก Product ใช่ไหมครับ ก็พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคุณก็เห็นรายการ Product ผมก็กดเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดของตัว Product ตัวนี้ เช่นมีอยู่กี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัว forecast เนี่ย forecasted เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าเราคาดว่าในอนาคตเนี่ยสินค้าเนี่ยจะมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทำไมมันถึงคาดได้ด้วย ก็คือสินค้าเราเนี่ยมาไอตัวไอตัวเนี่ยมันจะเกิดจากการบวกลบคูณหารระหว่างสินค้าที่เรากำลังจะต้อง ship ออกไป แต่ยังไม่ได้ ship นะครับ ก็คือลบด้วยก็คือสินค้าก็คือเป็นลักษณะคือ on hand เท่ากับนะครับ forecast เนี่ยคือเท่ากับ on hand นะครับลบด้วยสินค้าที่กำลังจะต้อง ship แล้วก็บวกด้วยสินค้าที่เราทำ พี โอ หรือทำการจัดซื้อเข้ามา แต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่ทำการ validate มันหรือทำการรับมอบว่าเออในเคสเนี่ยรับเข้ามาในสต็อกนะนะครับมันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกับให้พนักงานสามารถดูได้ว่าเฮ้ยของมีเท่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะเข้าอีกนะครับก็คือในอนาคตจะมีเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะครับ เอาล่ะกลับมาที่ตรง Product อย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ตัว Product เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับ core module เราสามารถที่จะเข้าหน้า Product แบบนี้เนี่ยนะครับจากในตัวเขาเรียกว่าเซลล์ก็ได้นะครับผมมาที่เซลล์แล้วก็จะเห็นว่ามี Product เหมือนกันง่ายๆมันมันพยายามจะเหมือนกับว่าอะไรที่มันงานนี่มันแบบมันจะต้องเข้าบ่อยๆเขาก็จะเอาไอ้ตัวโมยูนะ integrate เข้าไปกับเจ้าตัวแอปนั้นเลยนะครับดังนั้นการที่จะไปที่ Product เนี่ยมันจะไปจากเซลล์ก็ได้นะครับ หรือ จะไปจาก Inventory ก็ได้นะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรากลับมาดูที่ Inventory กันนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนผมก็นึกภาพว่า เอาล่ะ ช่วงแรกคุณคงอยากจะสร้างสินค้าก่อนถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเมื่อสร้างสินค้าเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนยังไงเดียมีการปรับสต็อกสินค้านะครับ มีการเติมสินค้า แล้วก็มี มีรับ มีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาถูกต้องป่ะว่าเป็นยังไง เราจะเริ่มจากการสร้างสินค้าก่อนแล้วกันนะครับ เราก็จะมาที่ตรง product นะครับ แล้วก็กด create product ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ผมมีการ create product ไปแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่มให้ดูอีกหนึ่งชิ้นปุ๊บนะครับ เอาล่ะหลังนั้นเมื่อเพิ่มเสร็จปุ๊บ ตรงช่องนี้ก็คือจะเป็นชื่อ product ผมก็จะใส่ชื่อ product product สอง แล้วกัน มันก็จะมี option ให้เราเลือกครับว่า can be sold คือสามารถขายได้ไหมนะครับ บาง product คือไม่ได้ออกแบบมาให้ขายนะครับ ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือโดย default เนี่ยคือขายได้ ซื้อได้ไหม ซื้อได้นะครับก็คือ product ที่สามารถขายได้แล้วก็ซื้อได้นะครับ เอาล่ะ ถัดมาคือ product type นะครับ storable product คือ product ที่ต้องการสต็อกไหม คือพูดง่ายๆคือ product เนี่ยเราต้องการจะจัดการเรื่องสต็อกไหม เมื่อเราเลือกแบบ storable เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เป็นคำว่า on hand มี forecast แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแบบ consumable consumable ก็คือสินค้าที่อารมณ์ไม่มีการจัดสต็อกนั่นเองนะครับ สินค้าที่ไม่มีการจัดสต็อกก็คืออารมณ์แบบ เช่นผมเป็นร้านขายข้าวแกงเนี่ย ผมก็ขี้เกียจมานั่งจัดสต็อกสินค้าผมอะคือผมก็รู้ว่าแกงผมหมด ผมก็ไปซื้อแกงมาจากตลาด ถูกป่ะ นั้นเรามีความจำเป็นต้องจัดการสต็อกนะครับ ก็คือพูดง่าย consumable คือไม่มีความต้องการต้องจัดการสต็อกนะครับ แต่ถ้าเกิด storable ก็คือเราต้องการจะให้มันจัดการสต็อกได้ด้วย ส่วน Service นะครับ ก็จะเป็นพวกงานบริการ พวกทิปเทิบอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันครับ ไม่มีการจัดสต็อกนะครับ แต่ว่ามีการ track ว่าขายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็เอาละในเคสนี้ผมจะง่ายๆก่อนก็คือ storable นะครับ ก็คือมีการจัดสต็อกนะครับ ตัว internal reference นะครับ ก็คือเป็นเหมือน product ไอ ดี แหละนะครับ เป็น product ไอ ดี แต่จริงๆ ตัวระบบเองมันก็จะทำการ gen นะครับ ตัวเขาเรียกว่าเลข running number หรือเลข product ภายในของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดบางทีเราไม่อยากจะใช้เลขที่มันจัดการภายในของเราเองเนี่ย ของมันเองเนี่ย เราก็สร้างหมายเลขขึ้นมาเองได้ในแบบที่เรียกว่า format ที่บริษัทเรากำหนดนะครับ แล้วก็หมายเลขบาร์โค้ดนะครับ ราคานะครับ customer tag ก็ตามชื่อมาเลยครับ ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไอตัวสินค้าตัวเนี้ยเป็นสินค้าที่ผูกกับบริษัทอะไรนะครับ internal note นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าสินค้านี่ขายดีมากนะครับ จะทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีส่วนของการส่ง message นะครับ เราสามารถที่จะกดได้ ตอนนี้มันเป็นการเขาเรียกว่ามันยังไม่สร้าง มันก็เลยไม่จะส่งไปหาใคร เพราะไม่มีสินค้านี่อยู่จริง ถัดมาคือรูปนะครับ เราก็กดมาที่รูป อ่า แล้วก็อาจจะเลือกรูปสักรูปหนึ่ง ผมจะลอง random รูปสักรูปหนึ่งแล้วกันนะ นะครับ ไม่รู้จะรูปไหนดี ขอหาดูนิดหนึ่งกันนะครับ เอาเป็น รูปนี้แล้วกันนะครับ เสร็จปุ๊บก็กด save ครับ เราก็จะมีสินค้าที่ชื่อว่า Product สองละนะครับ คราวนี้เบื้องต้นก่อนจะเห็นว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าสต็อกอยู่เลย เหมือนกับเรานิยามตัวสินค้าขึ้นมา แต่เราไม่ทำการระบุสต็อกนะครับ ในการที่เราจะทำการเพิ่มสต็อกสินค้าเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีครับ ก็คืออัปเดตสต็อกโดยตรงเลย ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนแก้ไขมาเลยในการ create ว่าจะมีสินค้าเนี่ยในสต็อกเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะนะครับ แต่คนจะงงๆนิดนึงมันเป็นลักษณะตารางใช่ไหมทำไมมันมันต้องขึ้นมาเยอะแยะเพื่อมันจะสามารถทำการเหมือนเขาเรียกว่าเช็ค มันก็ไม่เชิงเช็คนะ แต่ว่ามันมันมันก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวผมค่อยสร้างให้ดูในอนาคตดีกว่า มันก็คือการระบุนะครับจำนวนนั่นแหละ แต่เพียงก็มันขึ้นเป็นตารางนะครับ ผมก็จะว่ามันน่าจะทำเป็นลักษณะเหมือนกับให้มันเช็คพวก history ได้ หรือมาจาก warehouse ไหนนะครับ ระบุได้ว่าเป็น product ที่เรามาจาก warehouse ตัวไหน แต่ว่าในกรณีเนี่ยนะครับผมจะใช้ตัวนี้ครับ มันชื่อว่า re replenish นะครับ replenish ก็คืออารมณ์เหมือนกับการเติมสต็อกนั่นเองก็คือการเพิ่มสต็อกนะครับ อารมณ์เหมือนกับมันจะไป initial ระบบ พี โอ นะครับ หรือระบบจัดซื้อ เอาล่ะ ก็สังเกตตรงนี้นะครับว่า on hand เราเนี่ย มันมีค่าเป็นศูนย์ on hand คือสินค้าที่มีอยู่ในมือ forecast คือสินค้าที่มีอยู่ในมือนะครับ ลบด้วยสินค้าที่จะที่จะต้อง ship ก็คือพูดง่ายๆลูกลูกค้ามีการ confirm order แล้ว แล้วก็บวกด้วยสินค้าที่เราทำการ purchase เข้ามานะครับ เอาละไอ้ตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราก็จะกดตัวนี้เพื่อทำการเพิ่มจำนวน ผมจะเพิ่มแค่หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้มันจะมีระบบระบุตัวที่ชื่อว่า prefer route นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือทิศทางการการได้มาของสินค้าตัวนี้ ผมกดเข้าไปครับ แล้วผมก็เรียกเออได้มาจากการซื้อนะนะครับกด confirm นะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยเบื้องต้นก่อนมันจะขึ้นมา error สำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนอาจจะขึ้น error ว่า there is no match vendor price to generate purchase order คือกระบวนการเนี่ยมันจะทำการสร้างตัวใบสั่งซื้อเขาเรียกว่าแบบเป็น draft ขึ้นมาก่อน ยังไม่ได้แบบเป็นตัวจริง แต่ปัญหาคือใบสั่งซื้อเนี่ยนะครับมันจะต้องระบุว่าไอ้ vendor ที่จะทำการเขาเรียกว่า supplier นะที่จะทำการส่งสินค้าให้เราเนี่ยคือบริษัทอะไรนะครับซึ่งเรายังไม่เคยตั้งมาก่อนดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรากดตรงนี้มันก็เลยขึ้น error มาว่ามันหา vendor ไม่เจอนะครับเราก็ต้องกด discard ไปก่อน แล้วก็ต้องมาที่ตรงแท็บที่ชื่อว่า purchase ตรงแท็บ purchase เนี่ยมันก็จะมี part ที่ชื่อว่า vendor เพื่อให้เราทำการระบุก่อนว่าเออใครคือ supplier นะครับ คือ vendor กับ supplier มันคืออันเดียวกันนะครับว่าใครคือคนที่เป็นคนจัดส่งสินค้าอันนี้ให้เรา แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปโดยการกด edit ก่อนครับแล้วก็กด add line แล้วก็ระบุนะครับ ในเคสนี้ถ้าเกิดบางคนแบบเฮ้ยเขาเรียกว่าไม่รู้จะใส่อะไรจะใส่ demo หรือจะพิมพ์ไปตรงๆเลยก็ได้ เช่นผมพิมพ์เข้าไปว่า POSPOS นะครับ แล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่า vendor นะครับอ่ะก็มันก็จะเฮ้ยไม่มีนะ เราก็กดอย่างนี้เพื่อให้มันสร้างอัตโนมัติเลย แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ระบุเข้าไปว่าสินค้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่าสมมติว่าสิบบาทนะครับอ่า โอเคนะครับ เอาละคราวนี้พอเสร็จละนะครับ เราก็กด save พอเราเซฟตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็กลับไปที่ตรงนะครับ replenish นะครับเพื่อทำการปรับสต็อกใหม่นะครับ ก็คือเพิ่มสต็อกนะครับอันนี้คือการเพิ่มเอาละแล้วก็ทำการระบุเป็น by เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว route นะครับ ก็ schedule นะครับ ก็เป็นลักษณะว่าเราจะส่งเมื่อไหร่วันไหนนะครับ ก็คือ schedule date แล้วก็วันนี้แหละนะครับ หรือเปล่าวันนี้เนอะนะครับ ก็กด confirm ครับอตอนนี้จะเห็นว่าไม่ error ละนะครับ ก็เพราะว่าเราเราเรามีการระบุ vendor แล้ว แต่เราจะเห็นว่าในกรณีนี้นะครับ เอทั้ง on hand แล้วก็ forecast มันไม่เห็นเพิ่มขึ้นเลย ถูกต้องไหมสาเหตุที่ตัวเลขเหล่านี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับบางคนบอก อ้าว ก็เราทำการสั่งซื้อไงทำไมมันไอตัว forecast มันไม่ได้เพิ่มขึ้นล่ะ มันก็ต้องเพิ่มขึ้นตามทางทฤษฎี เนื่องจากว่าการสั่งซื้อตัวนี้มันเป็นการสั่งซื้อที่เรียกแค่ไปกระตุ้นระบบตัว purchase ก็คือจะมีแอปที่ชื่อ purchase ตัวหนึ่งนะครับ แค่ไปกระตุ้นมันเฉยๆว่า เออ ในกรณีเนี่ยฉันสร้าง purchase order แต่ purchase ที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นแค่ draft คือมันยังไม่ใช่เป็นก็เขาเรียกว่า confirm purchase order จริงๆนะครับเพื่อง่ายคือยังไม่ได้รับการอนุมัติว่าให้มีการสั่งซื้อนะครับอ่ามันก็เลยเหมือนกับว่าตัวเนี้ยเลขเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยกระบวนการน่าจะเห็นภาพนะครับ เราก็ต้องทำการติดตั้งแอปที่ชื่อว่า purchase ก่อนนะครับ ก็คือฝ่ายจัดซื้อนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ฝ่ายจัดซื้ออ่าผมก็จะวิ่งมาที่ purchase นะครับ ที่ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยมันก็จะมีเมนูนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าเมนูก็คือเขาเรียกว่า purchase ก็คือไอ้ตรงไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า แต่ว่าให้เราเลือกว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามีการสร้าง purchase เรียบร้อยแล้ว แต่มันจะเป็นแบบ draft คราวนี้วิธีการที่จะดูง่ายที่สุดนะครับ ก็ดูจาก vendor นะครับ ตรงนี้หรือเราจะฟิลเตอร์ก่อนว่าไอเนี่ยมันเป็น draft เนี่ยเราก็เลือก draft นะครับ R R F Q นะครับ request purchase order นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ กดเข้าไปก่อนอ่ะว่าจะฟิลเตอร์เราก็จะมองหาง่ายขึ้น ก็เจอตัวนี้แหละนะครับ เอาละไอเรื่องของเวลานะครับอะไรพวกเนี้ยบางทีผมรันอยู่บน Docker ไม่แน่ใจว่าเวลามันอาจจะเพี้ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาละเอาละมันคือตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปึ๊บนะครับอือฮึก็ในเคสนี้ก็จะเห็นแล้วว่าผมมีการสั่งเข้ามานะนี่คือรายละเอียดถูกป่ะแล้วก็ vendor ที่จะทำการจัดส่งก็คือบริษัทนี้ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง confirm ตัวนี้ก่อน เพราะสถานะตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่ามันคือเอ่อเป็นสถานะนี้สถานะนี้คือ draft นะครับ คือมันเป็นสถานะที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้เป็น purchase order จริงๆนะครับเอาล่ะคราวนี้ผมก็จะทำการเขาเรียกว่า confirm order ตัวนี้ว่าฉันจะสั่งซื้อนะหรืออนุมัติ เดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนไป สังเกตตรงนี้ก็ได้ครับว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าสถานะตอนนี้มันจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็น purchase order นะครับกด confirm ปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนมาเป็นที่เป็น purchase order ละโอเคไหมนะครับ คราวนี้พอเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บ ในทางทฤษฎีเนี่ยก็หมายถึงว่าตัว forecast เนี่ยมันจะต้องทำการเปลี่ยนค่า แล้วก็กลับมาที่ inventory ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ตรงส่วนของ product ตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เลือก product สอง นะครับก็จะเห็นว่าตัว forecast เนี่ยจากที่ก่อนหน้านี้เป็นศูนย์มันก็จะเป็นหนึ่งละ เพราะว่าเออมันเดาว่าเดี๋ยวจะมีสินค้าเข้ามาในระบบละ ทันไหมครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการทำงานของมันนะครับ ซึ่งแน่นอน ถามว่าตอนนี้มีสินค้าอย่าง on hand ยังไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าเราทำใบสั่งซื้อไป แต่ว่ายังไม่ได้สั่งซื้อนะครับ คราวนี้อ่ะผมก็จะมาที่ตรง part purchase นิดนึงนะครับ ให้มันเห็นภาพทั้งหมดก่อน ผมก็จะมาที่ไอตัวใบ purchase ตรงนี้แหละว่าเออเฮ้ยผมอาจจะทำการเออเขาเรียกว่า จำลองว่าผมอ่ะ ได้รับสินค้านะนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยไอตรง part ของ purchase เนี่ยนะครับ ก็มันมันมันเป็น part ที่เออเขาเรียกว่าไงเดีย มันมันจะค่อนข้างจะก้ำกึ่งกันนะครับว่า กับ inventory จริงๆ inventory เนี่ยเราก็จะต้องมาที่ไอเมนูเนี่ยคือ receive ว่าเออฉันเนี่ย มีการสั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วก็ ฉันมีสินค้าที่จะได้รับมอบเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมา ก็พอเกิดผมกดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอปุ่มอารมณ์เหมือนทำการนับสต็อกว่ามาครบตามนี้ไหมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ inventory นะครับ ถ้าผมกดตัว validate เนี่ยนะครับก็จะเป็นการบอกเออนับแล้วถูกต้องมันจะส่งผลทำให้ไอสินค้าไอตัวนี้ของผมเนี่ยแหละที่ก่อนหน้าเนี่ย forecast มันเป็นหนึ่งนะครับแต่ on hand ยังเป็นศูนย์ก็ forecast มันก็จะกลายปรับเป็น หนึ่ง แล้วก็ on hand ก็เป็น หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เอาละมาดูกันเลยนะครับ ผมกดชุบนะครับ มันจะบอกว่า เนื่องจากคุณยังไม่มีการ แก้ไขเจ้าตัว done ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆคือของที่มีของที่จะมีอยู่จริงอ่ะบางทีเรา purchase ไป สิบ ตัวหรือ สาม ตัวเนี่ยแต่ว่ามันส่งมาแค่ตัวเดียวนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าเออเฮ้ยจริงๆเราเรานับ สิบ นะแต่ว่ามันมาแค่ เก้า นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำการระบุอะไรเวลากด validate มันก็จะทำการเขาเรียกว่า demand demand หนึ่ง ก็คือรับ หนึ่ง เลยนะครับอ่าก็คือพูดง่ายๆเหมือนกับใช้ค่าค่าที่เราขอไปเลยมาเท่าไหร่แล้วก็บอกว่านับเท่านั้นแล้วกด apply done ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง เท่ากันละ คราวนี้เอาละจุดสังเกตนะครับ ก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ ปุ๊บนะครับ ตัวเลขนี้จะหายลงไป หนึ่ง ตัวถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปที่ตรง product นะครับที่ สอง ชึบนะครับ จะเห็นว่า on hand เป็น หนึ่ง แล้ว แล้วก็ forecast เป็น หนึ่งบางคนบอก forecast จะเป็น หนึ่ง ได้ไงวะ คือ forecast เนี่ยมันคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งบอกแล้วสูตรของมันก็คือว่า มันสูตรของไอตัว forecast คือ on hand นะครับ ลบด้วยสินค้าที่ต้องการจะ ship เราก็ต้องถามตัวเองว่าสินค้าตัวเนี้ยมีจะต้อง ship ไหม ยังไม่มียังไม่มีออเดอร์เข้ามาเลยนะ ถูกต้องป่ะดังนั้นก็เลยเป็นศูนย์ถูกต้องป่ะก็คือหนึ่งลบศูนย์แล้วก็ถามว่ามีการเรียกว่าทำ purchase หรือมีการเติมอีกไหม ก็ไม่มีดังนั้นมันก็เลย ก็คือพูดง่ายก็มีค่าเท่ากับ on hand นั่นแหละ เพราะว่าตัวนี้นะครับ forecast เท่ากับ on hand ลบด้วยที่จะ ship แล้วก็บวกนะครับที่จะรับนะครับ ก็เลยมีค่าเท่ากัน เอาละในคลิปนี้เนี่ยผมพูดภาพคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ของอตัว part inventory ซึ่งมันเป็นระบบที่ใหญ่พอสมควรนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าผมค่อยมาทยอยเจาะลึกนะครับในแต่ในแต่ละ part นะครับ จริงๆมันก็จะมีเรื่องของมันต้องไปผูกกับระบบเซลล์ด้วย ว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีการทำออเดอร์มาแล้วคุณก็ต้องมาที่ part ของ Delivery หรือส่งสินค้านั่นเองนะครับ เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ